แต่ก่อนเนี้ย จะมีอาการนอนไม่หลับ คือนอนไม่หลับอยู่เกือบประมาณ 2 ปี ก็คือถึงขั้นรุนแรงนะถึงขั้นบางทีเช้าเลย สาเหตุมาจากน้องสาวเนี่ย เคยถูกผีเข้า3 ครั้งในเวลากลางคืน มันก็ทำให้เรามีความหวาดระแวง แล้วก็มีความกลัว พอเริ่มพระอาทิตย์ตกดินใจเราก็จะเริ่มสั่น สั่นแล้วก็มองไปรอบๆ ก็คือแบบเหมือนกับไม่อยากให้มีความมืดเลยอะค่ะ เพราะว่าภาพที่ตอนน้องสาวโดนผีเข้าอ่ะ มันติดตา คืออาการชักเกร็งแล้วก็คือไม่พูดเรียกเท่าไหร่ก็ไม่รู้สึกตัวอย่างเงี้ย คือมันเหมือนมันติดอยู่ในใจเราตลอดเป็นภาพฝังใจ เราก็เลยกลัวแล้วก็นอนไม่หลับ แล้วพอทีนี้ พอกลางคืนก็เลยมีความหวาดกลัว พอตอนนอนเนี่ยต้องเอามือแม่เนี่ยมากอดตลอด พอแม่จะขยับตัวพลิก ก็เราก็สงสารแม่ก็ไปฟ้ามากอดอีก แล้วก็เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็นอนไม่หลับถึงขั้นต้องว่ากินยาแก้แพ้เพื่อที่จะให้ตัวเองหลับค่ะ แล้วทีนี้วันที่ 24 มกราคม 68 ที่ผ่านมาก็ได้ไปโบสถ์ BanRakNirand ที่ลำพูน ที่ของอาจารย์สิแตม พอไปถึงก็ เหมือนกับว่าเคยมีนิมิตมาก่อน เพราะว่าเหมือนเคยฝันเห็นคริสตจักรเนี้ยมาก่อนเห็นไม้กางเขนพอเราลงรถตู้แล้วก็ แล้วทีนี้พอไปอาจารย์ก็เหมือนกับทำให้รับมาในน้ำแล้วก็เจิมให้เรา แล้วก็คือคืนแรกที่ไปก็คือแบบหลับเลยหลับลึกหลับยาวเลยสนิทเลย แล้วก็ตั้งแต่กลับมาก็คือหลับสนิททุกคืนจนถึงเช้าเลยก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ขอบคุณพระเจ้าที่ เพราะว่าปกติตอนที่เรานอนไม่หลับอ่ะมันจะมีผลกระทบมาก เพราะตอนกลางวันเราต้องทำงาน ร่างกายจะอ่อนเพลีย แล้วก็หน้าตาคือจะเศร้าหมอง แล้วก็เหมือนกับว่าความสามารถในการทำงานการคิดการอะไรของเรา คือลดลงหมดเพราะเราไม่ได้นอนนะคะ คือความสดชื่นกระปรี้กระเปร่าไม่มีเลย ก็คือหายสนิทเลยค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ขอบคุณคริสตจักร BanRakNirand ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ